เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชให้กับเจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ สมาชิกจากวงระดับโลก BLACKPINK เพื่อยกย่องบทบาทในฐานะผู้สนับสนุน COP26 สำหรับการประชุมสุดยอดสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติที่จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกว์ในปี 2021 ค่ะ โดยพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงชื่นชม BLACKPINK ว่า ขอชื่นชมเจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ซึ่งรู้จักกันดีในนาม BLACKPINK สำหรับบทบาทของพวกเขาในการนำข้อความแห่งความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมมาสู่ผู้ชมทั่วโลก ในฐานะทูตประจำตำแหน่งประธาน COP26 ของสหราชอาณาจักรสำหรับ BLACKPINK ค่ะ ถือเป็นศิลปินจากวงเคป๊อปวงแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยก่อนหน้านี้ศิลปินระดับโลกที่ได้รับชั้น MBE อาทิ The Beatles Adele และ Ed Sheeran เชื่อว่าหลายๆ คนค่ะ อาจจะยังไม่รู้ว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์คืออะไร วันนี้ WRN จะสรุปง่ายๆให้ฟังค่ะสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันวิเศษยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิบริติชคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับคณะอัศวินของราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญบริติชผู้สมควรได้รับต้องมีส่วนร่วมกับศิลปะและวิทยาศาสตร์ รวมถึงทำงานร่วมกับองค์กรการกุศลและสวัสดิการ หรือการบริการสาธารณะนอกราชการค่ะ สถาปนาขึ้นโดย สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 1917 มี 5 ชั้นได้แก่ GBE KBE หรือ DBE CBE OBE และ MBE ตามลำดับค่ะ ในฝ่ายพลเรือนและทหารที่อาวุโส จะได้รับพระราชทานไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษจะได้บรรดาศักดิ์เป็นอัศวิน ส่วนสุภาพสตรีที่ได้รับพระราชทาน จะสามารถใช้คำนำหน้านามว่ามาดามได้นั่นเองค่ะ